ครับมาที่น้องอาลีดาเริ่มเป็นนักข่าวพลเมืองได้ไงครับ
ก็คือมีเพื่อนคนหนึ่งอะค่ะจงรักศรีจันงามอะค่ะ
ครับ
โรงเรียนวิชาเกี่ยวกับวิจัยค่ะแล้วก็ทำเรื่องประเด็นทายาทได้รับผลกระทบจากเหตุการณ์3จังหวัดชายแดนใต้อะค่ะ
ครับ อืม
คือทีนี้มีเพื่อนอีกคนหนึ่งค่ะ มนทิรามลิวันนะคะกำลังเข้าอบรมอยู่แล้วก็ ประมาณว่าขอถ่ายทำเรื่องของอาดิดาค่ะเป็นตัวแทนทายาทที่ได้รับผลกระทบมาเล่าเรื่องให้คนข้างนอกฟังว่า คนที่สูญเสียใครคนใดคนหนึ่งอะค่ะอยู่ใช้ชีวิตยังไงในมหาลัย จากการที่เราได้เห็นกระบวนการในการทำนะคะเขาตอนนั้นรู้สึกว่าเรียกตัวเองว่านักข่าวพลเมืองแล้ว
อืม
มนทิรานะคะ
ครับ
เรารู้สึกโอ้โหเขาเป็นนักข่าวเราชื่นชอบเขามากค่ะตอนนั้นแล้วก็ ด้วยหนึ่งเราเริ่มมีความสนใจแล้วแล้วก็พอมาวันหนึ่งมีพี่เขาติดต่อมาค่ะว่าจะเข้าร่วมอบรมไหมอย่างเงี้ยค่ะ ก็เลยตอบตกลงแล้วก็เริ่มเกาะกลุ่มกันโดยที่วันที่ไปอบรมที่เทพาบีชค่ะเจออาจารย์อลิสาซึ่งเป็นอาจารย์แผนกเป็นหัวหน้าแผนกวิชาพัฒนาสังคมของมหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์วิทยาเขตปัตตานีค่ะ
ครับ
แล้วก็อาจารย์ก็ชวนมารวมกลุ่มกันเป็นกลุ่มบุโรงซิงวาค่ะก็เริ่มแต่นั้นมาก็เริ่มส่งงานค่ะ
ครับ อาจารย์พัฒนาเริ่มชีวิตนักข่าวพลเมืองไงฮะ
จะเรียกว่าเป็นชีวิตนักข่าวพลเมืองก็คงไม่ใช่เต็มร้อยนะคะ
ครับ
คือของตัวเองนี่อาจจะต่างจากอาจารย์ประภาสเนาะแต่ว่าตัวเองคือโดยส่วนตัวเนี่ยจะทำงานหรือว่าศึกษาทางด้านนิเทศศาสตร์เป็นนักวิชาการทางด้านนิเทศศาสตร์อยู่แล้วซึ่งเขาเรียกว่าเป็นนักวิชาการนิเทศศาสตร์ที่เป็นกระแสรอง
อืม ครับ
ซึ่งก็เป็นสื่อภาคประชาชนหรือว่าเน้นเรื่องของการมีส่วนร่วมของประชาชนพอนี้เราเรียนกลับไปเนี่ยเรากลับไปในท้องถิ่นเราจะเห็นว่าท้องถิ่นมันเปลี่ยน
อืม อืม
ทีนี้เราจะเอาความรู้ไปประสานกับการเปลี่ยนแปลงของท้องถิ่นแล้วทำให้มันพัฒนาขึ้นได้อย่างไรเนี่ยเราก็เห็นตอนนั้นที่ทำเนี่ยก็คือเน้นในเรื่องของนักข่าวภาคประชาชนการสื่อสารแบบประชาธิปไตยแบบมีส่วนร่วมก็กลับเข้าไปแล้วก็พยายามหาว่าเราจะทำอะไรได้บ้าง
อืม ครับ
เราก็รวมเครือข่ายกับเพื่อนที่อยู่ในพื้นที่จังหวัดพะเยาก็ซึ่งเขาก็มีศักยภาพในด้านต่างๆในด้านการสื่อสารแล้วบังเอิญจะบังเอิญหรือเปล่าก็ไม่รู้เกิดทีวีไทยขึ้นมาใช่ไหมคะก็มีแนวคิดที่คล้ายๆกันก็มีโอกาสที่จะ
อืม
เข้ามาประสานกันแล้วก็พัฒนางานคือถ้าเป็นตัวเองนี่คือเป็นลักษณะของเครือข่าย
ครับ
แล้วเราก็ไปดึงคนกลุ่มนั้นกลุ่มนี้มาแล้วอบรมนักข่าวพลเมืองแล้วส่วนตัวก็ลงเข้าไปทำลงมือทำด้วยไม่ใช่เป็นนักวิชาการ
อืม ครับ อืม ครับอาจารย์บอกว่าท้องถิ่นมันเปลี่ยน ท้องถิ่นมันเปลี่ยนยังไงฮะเราอยู่ในกรุงเทพเนี่ยเราแทบไม่รู้เลย
ท้องถิ่นมันเปลี่ยนก็คือเมื่อก่อนถ้าเราบอกว่าถ้าเขาจะไปทำข่าว
อืม
คนท้องถิ่นก็จะต้อนรับ มีไก่มีอะไรก็เหมือนกับต้อนรับข้าราชการที่จะลงพื้นที่
ล้มวัวล้มควายอะไรขนาดนั้นเลยนะ
ประมาณนั้นนะคะแล้วท้องถิ่นก็ไม่สามารถที่จะตั้งคำถามหรือต่อรองกับสื่อมวลชนหรือทีวีกล้องที่จะเข้าไปในท้องถิ่นได้
ฮะ ครับ นั่งกันอย่างนี้ก็สั่นกันแล้วนะฮะ
แต่ตอนนี้ก็ยังสั่นอยู่บ้างแต่ว่าเห็นไหมคะว่าวันนี้มันเปลี่ยนแปลงยังไงอะชาวบ้านเขาเริ่มที่จะ
ฮะ
ลุกขึ้นมาบอกว่าประเด็นนี้ของเขาเขาต้องการจะพูดประเด็นนี้เขาเริ่มที่จะต่อรองกับสื่อ
อาจารย์เวลาเราคุยเรื่องนักข่าวพลเมืองเนี่ยมันฟังดูแนวคิดดีสวยหรูอาจารย์ถือกล้องลงไปถ่ายเองเนี่ยจริงๆแล้วเจอปัญหาอะไรบ้างฮะ
ในเชิงเทคนิคก็คงมีเยอะแน่ๆนะฮะ
ครับ
แต่ว่ามันพัฒนาได้นะเครื่องไม้เครื่องมือก็ผมคิดว่าเดี๋ยวนี้มันก็ถูกนะฮะก็
ครับ ครับ
ตอนนี้เราก็มีของตัวเองกันแล้วนะฮะ
ครับแล้วนอกจากปัญหาเทคนิคเนี่ยปัญหาเรื่องความแหลมคมในการหยิบจับประเด็นปัญหาการเข้าถึงแหล่งข่าวพวกนี้มีปัญหาไหมฮะ
คือผมคิดว่าเรื่องที่ ยากแล้วต้องช่วยกันพัฒนาก็คือการพัฒนาจากประเด็นที่เราเผชิญปัญหารูปธรรมยกระดับให้มันเป็นประเด็นสำคัญของสังคมนะฮะที่จะสื่อสารไปในสังคมเพราะว่า
อืม ครับ
ถ้าสื่อสารประเด็นที่มันไม่สำคัญพอเนี่ยนะครับ
อืม
มันโอกาสที่มันจะเป็นข่าวก็จะยากนะเพราะฉะนั้นเราก็ต้องคิดสิ่งที่มันจะเชื่อมโยงเช่นเราพยายามเชื่อมโยงให้เห็นถึงปัญหานโยบายการกระจายถือครองที่ดินซึ่งรัฐบาลนี้ได้ประกาศไว้นะฮะในข้อ 4.2.1.8 เนี่ยนะครับ
ยาวเหลือเกินฮะ
พูดกันจนจำได้แล้วเดี๋ยวนี้นะครับ
ครับ
เราก็ต้องเชื่อมโยงด้วยว่าไอ้สิ่งที่มันเกิดขึ้นกับพื้นที่ที่ของโยงเนี่ยนะฮะมันขัดแย้งกับนโยบายที่ประกาศไว้อย่างไรเนี่ยผมคิดว่าการยกระดับประเด็นจากรูปธรรมที่มันเกิดขึ้นในพื้นที่ให้มันไปสู่นามธรรมและเชื่อมโยงกับประเด็นสาธารณะได้เนี่ยนะฮะ
อืม ครับ
อันนี้อาจจะเป็นประเด็นที่อาจจะยากกว่าปัญหาในเชิงเทคนิคนะครับ
ครับ
ครับ
ที่เมื่อกี้บอกว่าลุกขึ้นมาเป็นนักข่าวพลเมืองแล้วถือกล้องไปถือแล้วไปถ่ายเลยเนี่ยอาจจะเป็นแบบว่าไม่ถูกต้องทั้งหมดนะคะ
คือผมจินตนาการไปเลย
เดี๋ยวมันจะมองว่าเอ๊ะนักข่าวพลเมืองอยู่ๆก็ลุกขึ้นมาแล้วเอากล้องไปแล้วก็เป็นนักข่าวพลเมืองได้
นะฮะ จริงๆมันต้องทำไงฮะ
จริงๆกระบวนการมันค่อนข้างยากกว่านักข่าวมืออาชีพอีกนะคะถ้าเกิดว่าคือตัวเองมันมีประสบการณ์ทั้งนักข่าวมืออาชีพแล้วก็นักข่าวพลเมืองเนี่ยการที่จะลุกขึ้นมาเป็นนักข่าวพลเมืองได้เนี่ย
ครับ อืม
มันจะผ่านกระบวนการก็คือมันหนุนเสริมถามว่าไอ้ความเข้าใจคำว่านักข่าวพลเมืองในสังคมไทยพอยัง
อืม อืม
ก็ยังไม่พอนะคะเพราะฉะนั้นอย่าไปคาดหวังเลยว่าชาวบ้านเขาจะเข้าใจคำว่านักข่าวพลเมืองแต่สิ่งที่เขาเข้าใจคือว่าเฮ้ยนี่คือการที่เขาลุกขึ้นมาแล้วบอกว่านั่นคือการสะท้อน
อืม อืม
ต้องการตัวตนเพราะฉะนั้นกระบวนการตรงนี้มันยากก็คือมันกระบวนการมาเริ่มตั้งแต่ทำยังไงให้เขาตระหนักถึงสิทธิเขาก่อนว่าเขามีสิทธิ์ในการที่จะพูดในการที่จะใช้สื่อ
อืม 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 อืม
สองสร้างความเข้าใจไม่เพียงแต่ชาวบ้านให้กับพวกมืออาชีพด้วย
อืม อืม อืม
นะคะสามก็คือ เมื่อชาวบ้านอยากจะลุกขึ้นมาทำแล้วเนี่ยทีวีหรือว่าสถานีที่เป็นเจ้าของพื้นที่เนี่ยเข้าไปหนุนเสริมอย่างไรเพราะฉะนั้นการเป็นนักข่าวพลเมืองเนี่ยอาจจะดูว่ามันเป็นเรื่องของชาวบ้านแต่จริงๆมันผ่านกระบวนการทั้งหน้าจอและหลังจอซึ่งสำคัญมากค่ะ
อืม อืม ครับพี่ปัญญาเตรียมตัวไงฮะผ่านกระบวนการเยอะไหมฮะหรือว่าคว้ากล้องแล้วลุยเลยหรือว่าละ
ก็คิดว่ายากพอสมควรนะครับในการทำข่าวพลเมืองเพราะว่าหนึ่งเราต้องเข้าใจทั้งด้านเทคนิค
ครับ ครับ
แล้วก็ต้องเข้าใจทั้งเรื่องของประเด็นเรื่องกระบวนการเรื่องทำทุกอย่าง
อืม
ก็คือนักข่าวพลเมืองมันอาจจะแตกต่างจาก นักข่าวมืออาชีพเพราะว่านักข่าวพลเมืองเริ่มจากคนหนึ่งคนก่อน
ครับ
ถ้านักข่าวมืออาชีพจะเริ่มจากทีมใช่ไหมครับ
อืม
พอนักข่าวพลเมืองเริ่มจากคนหนึ่งคน ก็พอทำได้สักพักหนึ่งก็จะต้องหาทีมเพราะว่าทำคนเดียวไม่ไหวแน่นอนอยู่แล้วเพราะว่าเหนื่อยมาก
ครับ อืม ครับ
ทั้งต้องเขียนประเด็นเองเขียนสคริปต์เองแล้วก็ไปถ่ายเองตัดต่อเองทุกอย่างแล้วก็วิ่งมาส่
อืม ฮะ
งอย่างที่ผมอยู่ที่ราศีสไลก็ อยู่ที่สันเขื่อนอยู่ที่หมู่บ้านคนจนต้องไปส่งที่อำเภอบึงบูรพอไปถึงอำเภอบึงบูรมีร้านอินเทอร์เน็ตอยู่ร้านหนึ่ง
อืม อืม
นักเรียนนั่งเล่นเกมเต็มผมต้องกลับมาแล้วผมต้องเปลี่ยนไปอำเภอราศีสไลพอไปถึงอำเภอราศีสไลส่งได้แป๊บหนึ่งเน็ตหลุด
อ้าว
ผมต้องกลับมาวันนั้นไม่ได้ส่งต้องไปส่งวันหลุนอีก
อืม
วันหลังอีกนะครับ
ครับ
ก็คิดว่าประเด็น เรื่อง เทคนิคนี่คิดว่าเป็นปัญหาหลักของนักข่าวพลเมืองที่เริ่มจริงๆ
น้องอาลีดาเจอปัญหาทางเทคนิคเหมือนพี่ๆเขาไหมฮะหรือว่าเจอปัญหาที่ยุ่งยากซับซ้อนกว่านั้น
ประเด็นของเราอยู่ในพื้นที่ที่ค่อนข้างจะมีความขัดแย้งสูง
อืม
แน่นอนก้าวออกจากบ้านก็คือความไม่ปลอดภัย
อืม
อันนี้คือเป็นความจริงที่ต้องยอมรับ ปัญหาของการเป็นนักข่าวพลเมืองของเด็ก3จังหวัดก็คือความไม่ปลอดภัยเท่าผู้ใหญ่เหมือนกันค่ะ
อืม
เราก็เลยมาคุยกันว่าแล้วด้วยปัญหานี้เราจะทำยังไงกันดีเรามาคุยกันใช่ไหมคะแล้วก็เลยตกลงกันว่างั้นประเด็นไหนที่คิดว่ามันเสี่ยงต่อการถูกเพ่งเล็งว่าอย่างนั้นนะคะการถูกเพ่งเล็งเราก็ จะเลี่ยงแล้วเราทำเป็นมุมมองของเยาวชนมุมมองเด็กๆดีกว่าค่ะแต่ก็ยังแตะประเด็นที่เราสนใจอยู่
อืม อาจารย์เคลื่อนไหวใกล้ๆกรุงเทพเจอประเด็นอย่างนี้บ้างไหมฮะความปลอดภัย
พอดีในพื้นที่ไอ้ปัญหาความขัดแย้งมันอาจจะไม่ค่อยรุนแรงขนาดนี้นะฮะ
ครับ ครับ อืม
มันผลประโยชน์มันไม่มากก็เป็นความขัดแย้งระหว่างชาวบ้านกับรัฐนะฮะ
ทางอีสานมีปัญหาเรื่องความปลอดภัยไหมฮะไปถ่ายเขาเยอะๆเนี่ยเขาจะไล่ตีกันบ้างไหมฮะ
คิดว่าจริงๆอยู่ที่การวางตัวของนักข่าวด้วยนะเพราะว่าอย่างประเด็นที่เราทำมันก็
ครับ
ถึงมันจะเป็นประเด็นที่ ค่อนข้างจะรุนแรงเนาะแต่เวลาเราทำข่าวมาเราทำให้มันดูได้หมดทุกคนเนาะไม่ใช่ว่าแบบอิงฝ่ายไหนฝ่ายหนึ่งอะไรอย่างนี้
ครับ อืม ครับ
ก็คิดว่าเรื่องปัญหาความปลอดภัยก็คงจะไม่มีปัญหาในเรื่องนี้ครับ
ครับอาจารย์ภัทราสอนนิเทศศาสตร์เนี่ยทีนี้เวลาข่าวพลเมืองมันออกมันก็ต้องไปแข่งกับทีวี ทุกๆช่องถ้าเขาก็ฉายละครฉายเกมโชว์เราก็ดูทั้งประเทศสนุกตอนเราออกรายการนี้ไม่รู้มีคนดูอยู่สักกี่คนเนี่ยเพราะมันตรงกับเวลาละครนักข่าวพลเมืองจะเลือกหยิบจับประเด็นยังไงให้มันน่าสนใจแล้วคนเขาอยากดูเราเพราะถ้าทำไปแล้วคนไม่ดูมันก็ไม่มีผลอยู่ดีใช่ไหมฮะ
การที่จะมีคนดูหรือไม่มีคนดูในการทำงานของหลักการของนักข่าวพลเมืองอาจจะไม่ใช่ประเด็นสำคัญ
อืม
ถ้าพูดถึงนั่นคือเรตติ้งแต่ว่าการที่เราได้
ครับ
นำเสนอหรือสะท้อน เรื่องราวของชุมชน
อืม
แล้ว Impact หรือว่าผลกระทบที่มันเกิดชุมชนแล้วมันหมุนกระบวนการทำงานในเครือข่ายนั่นคือสิ่งสำคัญมากกว่าเพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยพูดจริงๆเวลาเราส่งข่าวเข้ามาที่ทีวีไทยเนี่ยเราก็ไม่ได้ติดตามหรอกนะคะว่ามันจะออกเมื่อไหร่
อืม อืม ครับ อืม
แต่ไอ้ตัวข่าวมันเกิดขึ้นแล้วไงคะ
อืม
เราก็ไลฟ์ซีดีให้กับเครือข่ายเครือข่ายก็เอาไปอยู่ในกระจายมันกระจายไปแต่ว่าเราก็ต้องคำนึงถึงคนดูทั่วประเทศด้วยเนาะ
ครับ
เราจะสังเกตเห็นว่าเมื่อกี้ที่พิธีกรถามว่าแล้วความปลอดภัยมี เราก็เลยสงสัยว่าเอ๊ะทำไมถึงให้ความสนใจกับความปลอดภัยของนักข่าวพลเมือง
อืม
นักข่าวพลเมืองมันไม่ใช่ว่ามันไม่ปลอดภัยหรืออะไรแต่ว่ามันเป็นความแยบยลจริงๆแล้วนั่นคือประเด็นหนึ่งถ้าเกิดเราดูนักข่าวพลเมืองมาอย่างต่อเนื่องเนี่ย
ครับ
การซ่อนปมหรือซ่อนปัญหาเนี่ยมันแยบยลมาก
อืม
เราไม่ลุกขึ้นมาหรอกค่ะว่าเราไม่เอาเขื่อนเราไม่เอาไอ้นั่นเราไม่เอาไอ้นี่แต่มันมีวิธีการเนียนประเด็นอยู่ข้างในนั้นมันเป็นประเด็นที่คนเล่าเป็นเจ้าของประเด็นเอง
ครับ อืม
ใช่ไหมคะแล้วคนที่เป็นเจ้าของประเด็นเขารู้ข้อมูลลึก
ครับ
เพราะฉะนั้นมิติในการมองของเขาเนี่ยมันจึงลึกรอบด้านและมีเสน่ห์มากกว่ามืออาชีพมืออาชีพอาจจะดูในเรื่องของเทคนิคตัดตอนนำเสนออาจจะดีแต่มันยังขาดเสน่ห์ของความเป็นนักข่าวพลเมือง